เอาตังค์ไปทำอะไร บอกแบบละเอียดยิบเลย นะ อ่ะพร้อมจดไหมอันนี้จะเป็นวิธีการทำงาน วิธีได้เงินเข้ามาในกระเป๋า ได้เงินมาแล้วเอากระเป๋าไปทำอะไรเอาเงินไปทำอะไร แบบละเอียดยิบ นะโอเค และถ้ายึดมั่นทำตาม รับประกันเลยว่ามันจะค่อยๆดีขึ้น นะตอนนี้โฟกัสที่ธุรกิจไม่ใช่หนี้สิน นะตัดทุกอย่างออกหมด โฟกัสแค่เรื่องเดียวมีธุรกิจ โอเคไหมจ๊ะ อ่ะ อันดับแรกนะเมื่อกี้จำได้ไหมนะ ทรัพย์สินคือสิ่งที่ ทำเงินเข้ากระเป๋าอ่าทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำเงินเข้ากระเป๋าหนี้สินคือสิ่งที่ทำให้เราเสียเงินหลังจากนี้เพื่อนๆจะต้องไปแยกให้ออกที่บ้านเราอะไรมีทรัพย์สินกับหนี้สินหลังจากนี้ก็ต้องเข้าใจ การที่เราจะจ่ายเงินไปกับอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องมีสติว่า สิ่งนี้จะทำให้เราจนลงสิ่งนี้จะทำให้เราร่ำรวยขึ้น โอเคไหมครับนะ อ่ะทีนี้ Droprich คืออะไรนะ อธิบายสั้นๆ Droprich เป็น บริษัท ขาย อาหารเสริม ความงามและเครื่องสำอาง โอเค อ่ะ Droprich จดนะ จดลงไป Droprich เป็นบริษัทที่ขายพวกอาหารเสริมความงามและก็เครื่องสำอาง นะ ทีนี้ Droprich เนี่ยก็ลงทุน สินค้านะตอนนี้มากกว่าเจ็ดสิบแบรนด์มีเจ้าของ Droprich เองและของเพื่อนๆที่เอามาฝาก นะ สินค้ามีไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ชิ้นที่อยู่ในโกดัง นะ Droprich เช่าโกดัง มีออฟฟิศเป็นของตัวเองมีพนักงานส่งของ มีพนักงานแพ็คของ มีระบบโลจิสติกทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าเรามีเรามีออฟฟิศ เรามีโกดังสินค้าเรามีสินค้าเจ็ดสิบกว่าแบรนด์เนี่ยเรามี ทีนี้ เนื่องจากว่า เรา ไม่ต้องการ ให้ นักธุรกิจ Droprich เนี่ย มาลงทุนสต็อกสินค้า เราก็เลยเขียนระบบ เขียนแอปพลิเคชันขึ้นมา แอปพลิเคชันคืออะไรจดลงไป คือร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ ที่สามารถเปิดได้พร้อมกันหลายประเทศทั่วโลก สมัยก่อนถ้าเราอยากจะเปิดเราก็อาจจะไปเปิดห้างร้าน ตามอำเภอต่างๆตามจังหวัดต่างๆนะแต่เราเลือกที่จะเขียนแอปขึ้นมา เราเลือกที่จะเขียนแอปขึ้นมา นะ เป็นร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่แอปพลิเคชันคือร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่นะเพื่อนๆจดนะ นะ ซึ่ง นะ ในแอปเนี่ยมันก็จะมีสินค้านะ ประมาณหกสิบกว่าตัวหกสิบแบรนด์นะ นี่เปิดให้ดูแวบๆนะเห็นไหมสินค้าแต่เปิดให้ดูแวบๆประมาณนี้ อ่าให้ดูให้ดูแวบๆ ประมาณนี้เห็นไหมสินค้า เอาเป็นว่า นะ นึกภาพตามนะ แทนที่ แทนที่แทนที่แทนที่ คนที่ทำธุรกิจทุกคนเนี่ยจะต้อง เอาเงินมาจ่าย และเอาสินค้าไปกองไว้ที่บ้าน ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอเคดอกลิศเขียนแอปขึ้นมา แล้วจะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ย ได้เป็นเจ้าของสินค้า ทั้งแอปเนี้ย โดยไม่ต้องสต็อกสินค้าหกสิบแบรนด์ อันนี้ว้าวหรือเปล่า ถ้าคุณจะขายของตามหลักแล้วคุณจะต้องเอาของไปกองที่บ้าน
ว้าว
แพ็คเองส่งของเองทำทุกสิ่งทุกอย่างเองถูกไหมแต่ทีนี้ไม่ต้อง ทุกคนเนี่ย จะได้ มีโอกาสได้กำไรจากสินค้าเจ็ดสิบแบรนด์เนี้ย โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องแพ็ค ไม่ต้องบริหารจัดการหลังบ้านให้ปวดหัว โอเคแต่คุณมีโอกาสมีกำไรจากไอ้หกสิบตัวเนี่ย ได้ทุกๆตัวเลย โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องส่งสินค้าไปหาลูกค้าไม่ต้องนำส่งภาษีไม่ต้องจัดการสต็อกไม่ต้องส่งของไม่ต้องลงทุนอะไรทั้งสิ้น คุณแค่มีมือถือหนึ่งเครื่อง คุณคือเจ้าของแอปคนหนึ่งแล้ว คุณมีมือถือหนึ่งเครื่อง คุณคือเจ้าของแอปคนหนึ่งแล้ว สินค้าที่อยู่ในนี้ทั้งหมด ลูกค้าช็อปชิ้นไหนคุณได้ตังค์หมด เข้าใจหรือเปล่า จะมีคนส่งของให้ไปยังลูกค้าอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้อง มากังวลเรื่องแพ็คเรื่องส่งให้ปวดหัว และไม่ต้องเอาของไปกองอยู่ที่บ้านด้วย เข้าใจหรือเปล่าคุณไม่ต้องของไปกองอยู่ที่บ้านเลย นะคุณลองคิดดูดิว่าถ้าคุณอยากจะขายสินค้าหรือจะทำธุรกิจหกสิบแบรนด์ จะต้องใช้เงินกี่บาท จะต้องลงทุนอะไรบ้าง ไหนจะโกดัง ไหนจะสินค้าโอ้เยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ไม่ต้อง เพื่อนๆเข้าใจว่าไม่ต้องเลย ทีนี้ นะทีนี้ทีนี้ทีนี้ นะ และทรัพย์สิน ในธุรกิจ Droprich คืออะไรอะไรล่ะที่มันผลิตเงิน อะไรที่อยู่อะไรที่มันผลิตเงินจดไว้ดีๆ คุณจะต้องครอบครองสิ่งนี้ มันถึงจะทำเงินให้กับคุณ คุณจะต้องครอบครองอะไร นะ สิ่งที่มันผลิตเงินใน Droprich ก็คือ ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี มันผลิตเงิน นี่คือสิ่งที่นี่คือทรัพย์สิน นี่คือ ไอ ดี อ่ะ ไอ ดี พี เอ็น จดนะ ไอ ดี พี เอ็น ผลิตกำไรชิ้นละ สามร้อยบาทหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ ดี พี เอ็น นะ ผลิตกำไรชิ้นละสามร้อยบาท ทั้งแอป ไอ ดี นะ ไอ ดี ซี อี โอ กำไรชิ้นละหกร้อยบาท เฉลี่ยทั้งแอป นี่คือทรัพย์สินนี่คุณต้องสิ่งที่คุณจะต้องครอบครองคือสิ่งนี้ สินค้าเดี๋ยวแดกเดี๋ยวก็หมด ว่าเดี๋ยวมันก็หมดไป แต่คุณจะต้องครอบครอง ไอ ดี ไอ ดี บี โอ กำไรชิ้นละ แปดร้อยบาท ต่อชิ้น ทั้งแอป นะทั้งแอป คุณเข้าใจความหมายป่ะ นี่แหละคือทรัพย์สินที่มันผลิตเงิน นะคุณแค่เป็นเจ้าของ สาม ไอ ดี เนี้ย มันก็จะผลิตเงินให้คุณเรื่อยๆโดยที่คุณไม่จำเป็นต้อง ลงทุนแพ็คของส่งไม่ต้อง ลูกค้าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรแม่งส่งให้หมด ซื้ออยู่ที่ปัตตานีส่งไปซื้ออยู่ที่เชียงใหม่ส่งไป ซื้ออยู่ที่ลาวส่งไป อยู่ที่ไหนซื้อส่งไปเงินเด้งเข้าหาคุณตลอด โดยคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งขายต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องมานั่งขาย คนเขาจะช้อปปิ้งเองเขาจะซื้อเองแอปเราอนาคต ทุกคนจะสามารถเอาสินค้ามาวางใน shelf ได้มันจะเป็นเหมือน TikTok Seller เลย ไลฟ์สดได้ แอปเราไลฟ์สดได้ แชทได้ แล้วทุกคนสามารถเอาสินค้า มาไลฟ์สดในแอป Droprich ของเราได้ กำลังพัฒนาอยู่ โอเค เพราะฉะนั้น สิ่งที่มันจะผลิตเงินให้เราก็คือ ไอ ดี โอเคไหมครับโอเค ไอ ดี ทีนี้นะ มันผลิตชิ้นละสามร้อย หกร้อย และก็แปดร้อย ทีนี้นะ เพื่อนๆจะสร้างรายได้ยังไงจะมีรายได้เรามีระบบ support เรามีเครื่องมือนะที่จะทำให้เพื่อนๆมีรายได้ได้เร็วนะแล้วก็จะสอนวิธีการบริหารจัดการเงินได้ต้องทำอะไรยังไงบ้าง นะ โอเค นะโอเค มันมีขั้นมันมีตอนนะ ถ้าคุณทำถูกวิธี คุณจะมีรายได้ ถ้าคุณทำผิดวิธี หรือคุณดื้อ แม่งจะไม่มีรายได้ เข้าใจไหม อย่าฝืนกฎธรรมชาติที่ผมกำลังจะบอก เราทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องทำตามธรรมชาติอย่าไปฝืนกฎ พวกที่ฝืนกฎ แม่งจะไม่ค่อยมีรายได้ นะ โอเคไหมครับ ทีนี้ นะ ไปคุยเรื่อง นะเดี๋ยวตำแหน่ง ไอ ดี เดี๋ยวจะมาบอกว่ารายได้ประมาณเฉลี่ยเท่าไหร่แต่เอาทีนี้จด วิธีการทำงานก่อน จดวิธีการทำงาน จดวิธีมาซึ่งของรายได้ โอเค จดแบบนี้นะ ตอนนี้ ถ้าทุกคนมี ไอ ดี จบนะ ถ้าทุกคนมี ไอ ดี คุณคือเจ้าของแอปพลิเคชันแล้วนะ เข้าใจไหมเนี่ย โอเคนึกภาพพร้อมกันนึกภาพพร้อมกัน คุณมี ไอ ดี เนี่ย คุณคือเจ้าของแอปพลิเคชันแล้วนะ คุณมีแอปของตัวเอง ที่มีสินค้าหกสิบแบรนด์มีโกดังเรียบร้อย คุณเป็นเจ้าของแอปแล้วนะ คุณไม่ใช่ตัวแทนแล้วนะ เข้าใจไหมครับ มองใหม่ คุณ มี ไอ ดี เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคุณ เป็นเจ้าของ ไอ ดี อะไร พี เอ็น ซี โอ หรือ บี โอ แต่ ซี โอ กับ บี โอ ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินต้องทำงานเอานะบางคนก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งก็ถึงละ โอเค ทีนี้ นึกภาพตามนึกภาพตามนะ คุณมี ไอ ดี คุณคือเจ้าของแอปคนหนึ่ง ที่มีสินค้าพร้อมส่งโอเคมีสินค้าพร้อมส่งมีโกดังมีทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วคุณเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน โอเคคุณเป็นเหมือนร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ ทีนี้คุณเป็นประธานละ หน้าที่ของคุณก็คือ มีคนมาโหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งก็คือลูกค้าของคุณ โอเค คุณลองเข้าคุณเข้าใจไหมเหมือนเราสร้างร้านค้าออนไลน์ขนาดใหญ่ให้ แต่คุณเนี่ย ต้องสร้างลูกค้า ของตัวเอง เข้าใจไหมเพื่อนๆคุณต้องสร้างลูกค้าของตัวเอง เท่าไหร่ และเพื่อนๆช่วยกันสร้างยอดดาวน์โหลดเท่าไหร่ นั่นก็คือลูกค้าคุณ ตลอดชีวิต ยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าคุณมีคนโหลดแอปหนึ่งล้านคนคุณว่าคุณจะเป็นเศรษฐีไหม คุณจะมีรายได้ไหม สุดตีน แต่คุณไม่ต้องมาลงทุนเรื่องอะไรครับสิ่งของไม่ต้อง หน้าที่คุณคือสร้างยอดดาวน์โหลด ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คุณลองจินตนาการดูว่า มันจะมีสักกี่ที่ให้คุณเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันไม่ต้องลงทุนอะไรเลย และคุณ ก็แค่สร้างยอดดาวน์โหลดของตัวเอง คนที่โหลดแอป ก็คือลูกค้าคุณ คนที่โหลดแอปเข้ามาเนี่ย เขาจะซื้อสินค้าไปกินก็ได้หรือ เขาจะเปิดร้านก็ได้ คุณเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้น Droprich เปิดโอกาสให้ทุกคนเป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน และหน้าที่ของคุณคือไปทำการตลาด สร้างยอดดาวน์โหลด ใครสร้างได้มาก มีโอกาสร่ำรวยมาก แล้วโอกาสมาให้แล้วอะ เราไม่ต้องให้คุณไปคุยกับเจ้านายแล้วอะ ให้คุณมาคุยกับลูกค้าเนี่ยคุณไม่ตื่นเต้นแล้วคุณจะไปตื่นเต้นกับอะไรอะ เข้าใจไหมถ้าคุณไม่ตื่นเต้นกับเรื่องนี้คุณจะไปตื่นเต้นกับอะไรครับ โอเค ทีนี้ นะเรา มีระบบ support มีวิธีการสอนมีทุกสิ่งอย่างสอนเพื่อที่จะให้คุณเนี่ย มียอดดาวน์โหลดแบบมหาศาล อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม มันมีอยู่สองวิธีมันมีมันมีหลายวิธียอดดาวน์โหลดหนึ่ง ก็คือ นะถ้าคุณออกไปขายของ ฟังนะถ้าคุณออกไปขายของ คุณจะโดนปฏิเสธเพราะว่าตามสัญชาตญาณแล้วไม่มีใครชอบถูกขายเพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องพูดว่าอ๋อฉันขายไม่เป็นดี ไม่ต้องขาย เพราะว่าถ้าคุณขายคุณจะโดนปฏิเสธ โอเค ทีนี้ ผมอยากให้คุณมาทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ โอเค คุณว่ามนุษย์มันชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านไหม คุณว่ามันชอบไหม มนุษย์เนี่ยมันอยากรู้เรื่องชาวบ้านไหม สดๆมนุษย์เนี่ยมันชอบเรื่องชาวบ้าน ถ้าคุณผอม มันสงสัยละถ้าคุณอ้วนมันสงสัยละถ้าคุณขาวขึ้นมันสงสัยละ เพราะฉะนั้น วิธี จดไปเลยนะวิธีที่คนจะทักหาคุณ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องขายแล้วมันขอซื้อเลย มีผลลัพธ์ วิธีการหาลูกค้า มีผลลัพธ์ ถ้าวิธีโดนปฏิเสธ ไม่ต้องมีผลลัพธ์แล้วออกไปคุยดื้อๆเงี้ยคุณจะโดนตอกกลับมา วิธีที่จะคุณไม่ต้องกลัวเรื่องการสร้างลูกค้า คุณไม่ต้องกลัวการสร้างลูกค้าลูกค้าไม่ได้หายากหาง่าย ในกรณีที่คุณมีผลลัพธ์อายกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีผลลัพธ์ มันจะมีคนถาม ว่าคุณกินอะไร ทำไมถึงขาวขึ้น ผอมลง สวยขึ้น เพราะฉะนั้น หน้าที่ของคุณก็คือไม่ต้องมาสต็อก แต่กินสินค้า จด กินสินค้า บวกอัดคลิป ทุกๆขั้นตอนการกิน กินสินค้า บวกกับอัดคลิป ทุกๆขั้นตอนการกินอย่าเด็ดขาดที่จะ ไม่อัดคลิป เพราะว่าอะไร มันไม่เชื่อ ไม่เชื่อยกตัวอย่างเช่นเราไปผู้ชายมาขอผู้หญิงแต่งงาน ที่รัก รักเธอเลยขอแต่งงานแต่เขาไม่มีอะไรให้เธอนะแหวนก็ไม่มีฉันรักเธอหมดหัวใจเชื่อมันไหม โอ้โหมึงไปนอนก่อนไหมไหนเราแหวนอยู่ไหน มันต้องมีข้อพิสูจน์ เข้าใจไหมมันจะต้องมีข้อพิสูจน์เพราะฉะนั้น คุณจะต้องมีคลิป การกินผลิตภัณฑ์ ไม่มีคลิปไม่ได้ มันไม่เชื่อ โอเคมีคลิปก่อน ซึ่ง คุณมีคลิปยกตัวอย่างเช่นคุณผอม คุณผอม แล้วคุณนอนอยู่ในบ้าน ชาวบ้านเห็นไหม ไม่เห็นไม่มีคนทักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น วิธี ที่ดีที่สุดในการหาลูกค้าก็คือ ผอม แล้วออกไปเจอคนเยอะๆแล้วออกมาสร้างช่อง TikTok สร้าง Facebook แล้วก็เต้น เมื่อก่อนแปดสิบตอนนี้เหลือหกสิบไม่ต้องพูดส้นตีนอะไรเต้น เอาให้มันดูนี่ผอมแค่นี้พอเดี๋ยวมันจะทักมาเลยว่ามึงแดกอะไร แล้วบอกอ๋อไม่ได้ขายไม่ได้ขายมันซื้อเอาในแอปเลย ได้ตังค์ โอเคได้ตังค์แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เอ่อพอดีว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆเอ่อมาแนะนำตัวนี้มีส่วนผสมของอ่า ไฟเบอร์แล้วก็ไบโอติกหาเฮอะไรเนี่ยมันจะปฏิเสธคุณเลย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอย่าขายแต่ จงมีผลลัพธ์ แล้วอัดคลิปแล้วเอาคลิปนั้นแหละ ไปทำให้คนเห็นเยอะๆ แล้วก็จะทักมาว่าแดกอะไร ทำไมขาวขึ้นทำไมผอมลงทำไมหน้าใสบ้าบอคอแตก และลูกค้าจะทักเข้ามา แต่ถ้าตัวดำ ไปคุย คุณก็จะโดนปฏิเสธ แบบไม่ใยดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณไปคุยเอาตังค์คุณจะโดนปฏิเสธ เพราะฉะนั้น ระบบดอบลิส เราจะมี ระบบ แจกเซตทดลองไม่จำกัด สำหรับโอเคไม่จำกัดไม่ว่าจะเป็นผิวขาวลดน้ำหนัก เราจะมีให้ลองเพราะฉะนั้น เวลาที่คุณผอมเขาถามว่าซื้อไง คุณก็ให้เขาโหลดเอาเซตทดลองไปกิน แล้วเขากินเสร็จปุ๊บเขาผอมเขาชอบ สั่งซื้อคุณได้ตังค์ เพราะฉะนั้นจำไว้เลย หน้าที่ของเราก็คือ มีผลลัพธ์เยอะๆและให้เขาโหลดแอปเอาเซตทดลองไปกิน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้อง ขายเพราะว่าถ้าคุณขายคุณจะโดนปฏิเสธ เพราะว่าอะไร จดไปเลย จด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  มนุษย์ ชอบซื้อจดลงไป มนุษย์ ชอบซื้อ แต่ไม่ชอบถูกขายคืออย่ามาขายกูแต่ถ้ากูอยากซื้อเดี๋ยวกูซื้อเองเพราะฉะนั้นเขาจะดู เขาจะดูก่อนว่ามึงผอมจริงไหมเอามาดู เอามาดู เพราะฉะนั้นคุณไปสร้างช่อง TikTok เลย TikTok นี่คือแบบ เวลาเราไลฟ์สดมันจะเหมือนคนวิ่งเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแค่เต้น นี่เมื่อก่อนกูแปดสิบตอนนี้กูหกสิบ ของฟรีมึงเอาปะโอ้ทักเพียบ เขาจะเข้ามาปะทักเพียบ แต่ถ้าคุณไม่มีผลลัพธ์ มันจะยากละ มันจะยากละ โอเค เพราะฉะนั้นวิธีการทักมา step แรกคือ มีผลลัพธ์ผลิตภัณฑ์ โอเค ซึ่งเอาตัวที่ตัวเอง จะไปแจก ขาวก็แจกขาวหำยาวก็แจกหำยาวนะ ลดน้ำหนักก็แจกลดน้ำหนักเอาสักตัวหนึ่งเอาตัวเราอะแล้วกินจริงๆแล้วอัดคลิป ต้องเห็นหยิบใส่ปากแบบนี้เลยไม่งั้นมันไม่เชื่อ เข้าใจ มันต้องหยิบใส่ปากเปิดซองให้มันดูแล้วแบบนี่กูแดกจริงนะมึงดูนะ แล้วเอามาตัดต่อมันถึงจะเชื่อ ถูกปะถ้าถ้าไม่เห็นคาตาเนี่ยโอ้มึงก็ปลอม จริงๆเข้าใจไหมเขาไม่เชื่อ โฆษณาเขาเชื่อคนที่กิน จริงๆ เพื่อนๆจำไว้เลยกินจริงๆ เพราะฉะนั้น ลูกค้าได้หาง่าย โอเคหาง่าย เข้าใจไหมนี่ เพราะฉะนั้น step แรก โอเค แจกห้ามไปคุยเรื่องเงิน อย่าไปคุยอะไรที่ตัวเองไม่มีเพราะฉะนั้น step แรก แจกแต่ห้ามขายแจกให้ได้เยอะที่สุดเท่าเป็นไปได้ไอ้น้องดาวเนี่ยมันแจก สองเดือนมาได้มาตั้งห้าหกหมื่นบางคนนะแจกเดือนนึง แม่งได้แสนห้าก็มี ทีนี้ช่วงแรกๆให้เราแจกแบบนี้ แจกให้ได้เยอะที่สุดไม่ขาย เราจะมีระบบนะฟังนะเวลาแจกเสร็จปุ๊บ ทุกๆครั้งที่แจกเสร็จปุ๊บเขาจะต้องโหลดแอปใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะมีระบบนะ ทุกๆครั้งที่แจกปุ๊บ เอาเซตทดลองไปปุ๊บเราบอกเขาว่า ไอแอปเนี้ย มันสร้างรายได้ได้ด้วยนะ แล้วก็ส่งลิงก์กลุ่มเนี้ยไปให้ไปนี่ไปฟังดู พอแล้วทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ทุกๆครั้งที่คนโหลดแอป เอาเซตทดลองไปแล้วก็บอกว่า แอปเนี้ยมันสามารถผลิตเงินได้วันละสามพันนะ อยากเข้าไปดูไหมถ้าบอกอยากอ่ะเนี่ยลิงก์กลุ่ม คุณก็ส่งกลุ่มเนี้ยให้เขา แล้วก็บอกว่าจดมาด้วยนะ แค่นั้น จำได้หรือเปล่า เวลาเราไปแจกเซตทดลองให้เขาโหลดแอป ผูกโค้ดตัวเอง และก็ส่งเข้ามาในกลุ่มนี้ และถ้าเขามาฟังในกลุ่มนี้ เขาอยากทำธุรกิจ เขาก็ออกไปเปิดร้านเปิดไอดี คุณก็ได้ตังค์ไง เข้าใจหรือเปล่า ทีนี้ นะ แจกเซตทดลองไป จดไว้เลยนะเงิน ก้อนแรก นะ เงินเนี่ยถ้าอยากปังไวๆเขาจะไปอยากปังไวๆอยากไหม คุณอยากได้แบบ แสนหนึ่งภายในเดือนแรกแล้วเดือนที่สองสามแสนเดือนที่สามห้าแสน ใครอยากได้สามเดือนห้าแสนบ้าง เนอะ ใครอยากได้สามเดือนห้าแสนบ้าง